มื้อนี้สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังทั่วประเทศเรื่องความเดือดร้อนของหมอลำครับก่อนโควิดเนี่ยครับผมสิไปใส่เครดิตเอ่อจังรถเนี่ยจังรถชุมแพจังแสครับเอาขอเอ่ยซื้อบริษัทชีวินยนต์นะครับออกมือเดียวสามคันก็ได้ครับรถหกล้อร้อยยี่สิบแรงนะครับเพิ่นก็ให้เครดิตมาบ่มีหยังสัญญาครับเพราะว่าหมอลำเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์ภูมิปัญญาของคนอีสานนะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแต่ว่าเมื่อเกิดโควิดขึ้นล่ะครับ เครดิตผมเนี่ยที่ไปเอาใส่มาใส่นะครับเดือดร้อนเป็นยังไงคือบ่ให้ไปแสดงบ่ให้ไปแสดงแล้วเฮ็ดจังใดล่ะครับบ่ให้ไปแสดงซื่อๆยังบ่พอได้ครับอ้าวมื้อนี้ขออนุญาตได้แล้วตั้งเวทีขึ้นสามทุ่มหรือยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเปิดทำการแสดงได้แล้วมีเจ้าหน้าที่ใส่สีเขียวๆว่าบอกว่าเลิกเดี๋ยวนี้ถ้าคุณไม่เลิกจะเอาจับคุณจะยึดเวทีคุณจะยึดเครื่องเสียงคุณเป็นล้านจังเสียครับคือโพดแท้อำนาจตรงนี้นะครับบ่สงสารคนหรือแต่ผมว่าผมบ่รู้จักว่าเป็นยังไงคอยบังคับจังซี่จังใดให้เปิดทำการแสดงแน่บ่แม่นว่าสิตายได้ครับตายหลายแล้วตายหลายแล้วเดี๋ยวนี้ครับผมมีสมบัติพระสถานนันนาเกือบร้อยไร่นะครับผมเอาไปจำนองครับมาเฮ็ดวงนั่นละกับโควิดก็ล้อว่าสิเออเดี๋ยวนี้เพิ่นสิเปิดปีนี้เพิ่นสิเปิดสามปีสี่ปีแล้วครับสิเปิดตอนไหนบ่แม่นว่าใกล้สิตายได้ตายแล้วครับลูกน้องเจ้าก็ไปใส่เบิดเขาสิมาอยู่นำผมยังผมบ่มีเงินให้เขาอ่ะเขาก็บ่มีให้เขากินน่ะครับมีแต่ผมเนี่ยบ้านผมเดี๋ยวนี้มีที่น่ะประมาณร้อยตารางวาแล้วก็ยังจำนายทุนเขาอยู่เดี๋ยวนี้ครับอันนี้บ่อายครับเปิดความเดือดร้อนเรื่องหมอลำให้ฟังเพราะภูมิปัญญาของชาวบ้านอย่าลืมว่าคนอีสานหลายกว่าทุกภาคเลยครับขอบคุณครับ
กลุ่มหมอลำก็อยากจะขอให้ท่านนะครับช่วยดูแลในเรื่องของความเท่าเทียมนะครับแต่หลังจากที่รัฐบาลได้ ปลดล็อกนะครับเราก็บางคณะก็ไม่สามารถเล่นได้บางจังหวัดก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับอย่างคณะใหญ่เขาไปเล่นได้แต่คณะเล็กๆบางทีจะออกไปเล่นก็เล่นไม่ได้แสดงไม่ได้อันนี้อยากจะขอความกรุณาไปทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้ช่วยในตรงนี้ด้วยแล้วก็ประการที่สองนะครับก็ช่วยหาแหล่งเงินทุนเพื่อต่อลมหายใจให้กับพวกเราศิลปินหมอลำด้วยนะครับเงินทุนที่ว่านี้ก็ขอให้เป็นเงินทุนที่ดอกเบี้ยถูกๆได้ไหมครับขอนะครับขอช่วยให้หน่อยนะครับต่อลมหายใจให้กับพวกเราครับหลังจากที่เจอวิกฤตโควิด สามสี่ ปีที่ผ่านมาลำบากมากแล้วก็ประการที่สามนะครับเกี่ยวกับท้องถิ่นของพวกเรานะครับอย่างเช่นเป็นงานของดีเมืองชุมแพอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าส่วนมากของดีเมืองชุมแพไม่มีโอกาสนะครับได้แสดงได้ทำการแสดงส่วนมากจะเป็นจากที่อื่นนะครับก็เลยอยากฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับช่วยตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ในนามของประธานกลุ่มคนพันธุ์ดีจังหวัดขอนแก่น และเป็นตัวแทนของพรรคสร้างอนาคตไทย วันนี้เราได้ลงมารับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ขอนแก่น รวมถึงทางภาคอีสานที่ทำอาชีพคณะหมอลำ แต่ณขณะนี้เขามีปัญหาความเดือดร้อน แล้วก็ก่อนหน้านี้ทราบว่าได้ได้ไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ในพรรคในเรื่องของความเดือดร้อน แล้วผู้ใหญ่ในพรรคก็ขอให้ดิฉันลงมารับฟังประสานงานเพื่อที่จะให้ผู้ใหญ่ในพรรคได้รับทราบถึงข้อเท็จจริง วันนี้เราลงมาเห็นสภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริง แล้วก็เอาความจริงและที่สำคัญค่ะ นี่คือความจริงใจของพรรคสร้างอนาคตไทยในการลงช่วยเหลือพี่น้องที่เป็นฐานรากเป็นเศรษฐกิจฐานราก ของประเทศไทยของเรา วันนี้ได้สรุปข้อเรียกร้องถึงสามข้อนะคะ ซึ่งสามข้อที่ว่านี้เดี๋ยวดิฉันจะรีบนำเรียนให้ผู้ใหญ่ในพรรคได้รับทราบ แล้วก็หาแนวทางผลักดันช่วยพี่น้องประชาชนของเราอย่างเร่งด่วนนะคะ เป็นเรื่องที่เร่งด่วนค่ะ แล้วก็ เร็วๆนี้ค่ะ ผู้ใหญ่ภายในพรรคก็จะลงมาด้วยตัวเองค่ะ